ไฟฟ้าเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่เกิดจากการแยกตัวออกมา หรือการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน โปรตอน ใช้ประโยชน์ในการสร้างพลังงานอื่น เช่น พลังงานความร้อน พลังงานกล เป็นต้น ไฟฟ้าแบ่งประเภทออกได้ 2 ประเภท คือไฟฟ้าสถิตและไฟฟ้ากระแส การกำเนิดของไฟฟ้า ไฟฟ้าสามารถกำเนิดจาก 1. ไฟฟ้าที่เกิดจากการเสียดสีของวัตถุ 2. เกิดจากการทำปฏิกิริยาทางเคมี 3. เกิดจากพลังงานแสงอาทิตย์ 4. เกิดจากพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า 5. เกิดจากความร้อน 6. แรงดัน ไฟฟ้าสถิตคืออะไร ก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า วัสดุทั้งหลายประกอบขึ้นจากอะตอมที่ปกติแล้วจะเป็นกลางทางไฟฟ้า เพราะพวกมันมีจำนวนประจุบวกและประจุลบในปริมาณที่เท่ากัน ปรากฏการณ์ของไฟฟ้าสถิตจะเกิดขึ้นได้เมื่อมีการแยกประจุบวกและประจุลบออกจากกัน เมื่อวัตถุสองชนิดเสียดสีหรือสัมผัสกัน อิเล็กตรอนอาจย้ายจากวัตถุหนึ่งไปยังอีกวัตถุหนึ่งทำให้วัตถุที่มีประจุบวกเกิน และอีกวัตถุหนึ่งมีประจุลบเกิน ดังนั้นเมื่อแยกวัตถุทั้งสองออกจากกัน จึงเกิดการไม่สมดุลของประจุขึ้นในวัตถุแต่ละตัว วัตถุที่มีประจุลบเกิน ถือว่าเกิดไฟฟ้าสถิตประจุลบ ต่อมา ไฟฟ้ากระแส ไฟฟ้ากระแสคือการไหลของอิเล็กตรอนภายในตัวนำไฟฟ้าจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง เช่น ไหลจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าไปสู่แหล่งที่ต้องการใช้กระแสไฟฟ้า ซึ่งก่อให้เกิดแสงสว่าง เมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านลวดความต้านทานสูงจะก่อให้เกิดความร้อน เราใช้หลักการเกิดความร้อนนี้ขึ้นมาประดิษฐ์อุปกรณ์ไฟฟ้า เช่น เตาหุงต้ม เตารีดไฟฟ้า เป็นต้น ไฟฟ้ากระแสแบ่งออกเป็น 2 ชนิดด้วยกัน ชนิดแรกก็คือไฟฟ้ากระแสตรง ชนิดที่ 2 ก็คือไฟฟ้ากระแสสลับ ไฟฟ้ากระแสตรงเป็นไฟฟ้าที่มีทิศทางการไหลทางเดียวตลอดระยะเวลาที่วงจรไฟฟ้าปิดหรือว่าเราสับสวิตช์ซึ่งกระแสไฟฟ้าจะไหลจากขั้วบวกไปยังขั้วลบภายในแหล่งกำเนิดจากขั้วบวกจะไหลผ่านตัวต้านหรือโหลดผ่านตัวนำไฟฟ้าแล้วย้อนกลับเข้าสู่แหล่งกำเนิดที่ขั้วลบวนเวียนเป็นทางเดียวเช่นนี้ตลอดเวลา การไหลของไฟฟ้ากระแสตรงเช่นนี้ แหล่งกำเนิดที่เรารู้จักกันดีก็คือถ่านไฟฉาย ไดนาโม DC Generator เป็นต้น ไฟฟ้ากระแสตรงแบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือ 1. ไฟฟ้ากระแสตรงประเภทสม่ำเสมอ 2. ไฟฟ้ากระแสตรงประเภทไม่สม่ำเสมอ ไฟฟ้ากระแสตรงประเภทสม่ำเสมอ ก็คือเป็นไฟฟ้ากระแสตรงอันแท้จริง คือเป็นไฟฟ้ากระแสตรงที่ไหลอย่างสม่ำเสมอตลอดไป ไฟฟ้ากระแสตรงประเภทนี้ได้มาจากแบตเตอรี่หรือว่าถ่านไฟฉาย 2. ไฟฟ้ากระแสตรงที่ไม่สม่ำเสมอ จะเป็นไฟฟ้ากระแสตรงที่เป็นช่วงคลื่นไม่สม่ำเสมอ ไฟฟ้ากระแสตรงชนิดนี้ได้จากเครื่องไดนาโม หรือว่าพวกวงจรเรียงกระแส หรือว่าที่เราเรียกว่าวงจร เรกทิฟายนั่นเองนะครับ คุณสมบัติของไฟฟ้ากระแสตรง คุณสมบัติของไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ย ถ้าเกิดเราดูจากรูปเราจะพบว่ากระแสไฟฟ้าไหลในทิศทางเดียวกันตลอด 2 ก็คือมีค่าแรงดันหรือแรงเคลื่อนเป็นบวกอยู่เสมอนะครับ ถ้าเกิดเราดูจากเส้น 3 ก็คือ สามารถเก็บประจุไว้ในเซลล์หรือแบตเตอรี่ได้ ส่วนประโยชน์ของไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ก็จะใช้ในการชุบโลหะต่างๆ ใช้ในการทดลองทางเคมี ใช้เชื่อมโลหะและตัดแผ่นเหล็กทำให้เหล็กมีอำนาจแม่เหล็กไฟฟ้า ใช้ในการประจุกระแสไฟฟ้าเข้าแบตเตอรี่ ใช้ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ใช้เป็นไฟฟ้าเดินทางเช่นไฟฉายนะครับ ส่วนไฟฟ้ากระแสสลับจะเป็นไฟฟ้าที่มีการไหลกลับไปกลับมานะครับ ถ้าเกิดเราดูจากรูปคลื่นไหลกลับไปกลับมาทั้งขนาดของกระแสและแรงดัน จะไม่คงที่นะครับ เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ คือกระแสไหลไปทางหนึ่งก่อน ต่อมาจะไหลสวนกลับแล้วก็เริ่มไหลเหมือนครั้งแรก ครั้งแรกกระแสไฟฟ้าจะไหลจากแหล่งกำเนิดไปตามลูกศร ครั้งแรกกระแสไฟฟ้าจะไหลจากตามเมาส์ที่ครูชี้นะครับ เริ่มต้นจากศูนย์แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขีดสุด แล้วมันก็จะค่อยๆ ลดลงเป็นศูนย์อีกครั้งนะครับ ต่อจากนั้นกระแสจะไหลจากแหล่งกำเนิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ลดลงเรื่อยๆ จนถึงจุดต่ำสุดนะครับ ก็จะไหลแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จากจุดที่ครูมาร์กจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ มาจนถึงจุดที่ 2 ตรงนี้ อันนี้ก็คือ 1 รอบนะครับ เราจะเรียกว่า 1 รอบ หรือว่า1 cycle นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดเป็นกระแสไฟฟ้า ซึ่งถ้าเกิดเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ มันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับความถี่นะครับ ซึ่งความถี่นั้นก็หมายถึงว่าจำนวนลูกคลื่นไฟฟ้ากระแสสลับที่เปลี่ยนแปลงใน 1 วินาที กระแสไฟฟ้าสลับในเมืองไทยใช้ไฟฟ้าที่มีความถี่ประมาณ 50 เฮิรตซ์นะครับ คุณสมบัติของไฟฟ้ากระแสสลับก็คือ สามารถส่งไปในที่ไกลๆได้ดีกำลังไม่ตกนะครับ แล้วก็สามารถแปลงแรงดันให้สูงขึ้นหรือต่ำลงได้ตามความต้องการ โดยใช้หม้อแปลงเป็นตัวแปลง ประโยชน์ของไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ประโยชน์ของไฟฟ้ากระแสสลับก็จะใช้กับระบบแสงสว่างได้ดี ประหยัดค่าใช้จ่ายและผลิตได้ง่ายนะครับ ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ต้องการกำลังมากๆ ใช้กับเครื่องเชื่อม ใช้กับเครื่องอำนวยความสะดวกอุปกรณ์ไฟฟ้าได้เกือบทุกชนิดนั่นเองนะครับ